ฮัลโหล ว่าจั่งใดเจ๊ โอ้ย เงินงวดก่อน โอ้ย บ่ได้ลืม บ่ได้ลืมเจ๊ บ่ได้ลืมจ้า เจ๊ เจ๊ อย่าเว้าแฮง อย่าเว้าแฮง เว้าเสียงดังบ่ได้ เว้าเสียงดังบ่ได้ ผัวสิได้ยิน ผัวสิได้ยิน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตัดหญ้าอยู่พุ้น ตัดหญ้าอยู่ อู้ เจ๊ จ้า ฮู้จักอยู่ หลายปานใดเจ๊ หลายปานนั้นเลยบ่ มันแม่นอยู่บ่เจ๊ หนูก็จ่ายทุกงวดทุกงวดอยู่ เจ๊ จ่ายเคิ่งได้บ่ เนาะ เนาะเจ๊เนาะ เจ๊คนสวยเนาะจ้า จ่ายเคิ่งเนาะเจ๊เนาะ งวดนี้สิเอาต่อ งวดนี้สิเอาต่อเจ๊ โอเคบ่ เอ้ย ได้ตัวดีมาคักๆ งวดนี้ได้ตัวดีมาคักๆ จ้า เนาะเจ๊เนาะ โอเคบ่ เดี๋ยวงวดหน้าจ่ายเต็มเลย งวดหน้าจ่ายเต็ม เดี๋ยวจ่ายล่วงหน้า จ่ายล่วงหน้า หักไปเลยเจ๊ หักไปเลย โอเคเนาะเจ๊เนาะ งวดนี้จ่ายเคิ่งเดียวเด้อ โอเค เฮ้ย ขาประจำมันต้องจั่งซี้นี่แม่เนาะ โอเคเนาะเจ๊เนาะ เดี๋ยว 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 ให้ไปจดก่อนเด้อเจ๊เด้อ ให้ไปจดซะก่อน เดี๋ยวสิส่งให้ เดี๋ยวสิส่งให้ จ้า เดี๋ยวสิส่งให้ดอกเจ๊ จ้า สิเอาเงินไสไปจ่าย งวดละหมื่นสองหมื่น เว้าไปผัวก็สิยิน ได้คัก กินแล้วก็พากันค้ำๆ คูนๆ เด้อ เห็นบ่ เขาแฮ่งทวงเงินอยู่นี่ เอา กินแล้วค้ำๆ คูนๆ เด้อ กินแล้วค้ำๆ คูนๆ เอา เอา กิน หล่าซอยแม่เด้อลูกเด้อ บักหล่าบอกแม่แหน่เด้อลูก ซอยแม่ได้บ่ บักหล่า บักหล่าซอยแม่ได้บ่ลูก บักหล่าซอยแม่ได้บ่ แม่บ่มีเงิน แม่บ่มีเงินไปใช้เขาเจ้า บักหล่า ซอยแม่ได้บ่ลูก ซอยแม่ได้บ่ ซอยได้บ่ลูก บักหล่า งวดนี้ตัวใดลูก บอกแม่แหน่ บักหล่าบอกแม่แหน่ลูก ตัวใดงวดนี้ โอ้ย ควายก็บ่เว้านำ